ว้ายเอาปาก
ปากแบะแล้วปากแบะแล้วร้องไหม
อ๋อ
บอกมันเห็น
เฮ้ยพี่มึง
วิ่งวิ่งไง
เอ้ยดูไม้มือไม้ต้องมามือไม้ต้องเข้า
มองไม่เห็นโบนัสเลยโบนัสอยู่ตรงกลาง
โดยแพ้โดยแพ้
ตรงนั้นอยู่ไหนวะ
โบนัสอยู่ตรงกลาง
โดยพลิกพลิกนะ
แค่หันหนีเรือแล้วมองหน้าแล้วแพ้
เอ้ยแพ้แพ้มองข้างหน้าลูก
ขอพูดอะไรไม่รู้เรียกป้าพึ่งอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครร้องวะ
เสียงพี่พึ่งอะแหละ
อ๋อพี่เพิ่งร้อง
ต้องแพ้แย่ต้องแพ้
โดยแพ้แพ้แพ้
แหมอ้วกก็เฮ้ยอ้วกโดนต้องปังเลยนะ
เฮ้ยยัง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 
ไอ้พิงนิ่งมากอ่ะ
เฮ้ยพลิกเก้าอี้
ดูจับดู
ปานนิ่ง
เก้าอี้
จับเก้าอี้ดูเม้ม
จัดเลยอ่ะ
แต่ดู
ปากแล้ว
เออ
คอมเมนต์ปาก เดี๋ยวก่อนมันเป็นยังไงอะข้างในมันจะเป็นยังไง
เก้าอี้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวลง
โอ้
เก้าอี้
ไป
ยมันเป็นเหมือนรถไฟเหาะเหมือนเราขับเองอะ
ตรงเนี้ย เก้าอี้
สาม
แล้วมันตี
ตรงเนี้ยดี
มิติไง
ลังกาด้วยอะ
ใช่ไหมเก้าอี้ตรงเนี้ยดีที่พิงนั่งอะพิง
เสียงพี่พึ่งนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนเลย
ลบลบลบมีลบมีลบ
บอกแล้ว
แม่งมันกว่านั้นอีกจริง
ถ้าเล่นจริงกับมันกว่านี้อีก ใช่มันมาก
ไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เพิ่งพี่เพิ่งพี่เพิ่งหลบพี่เพิ่งหลบ
เดินเพชรเดินเพชรเดินเพชร
ๆไม่คนละเรื่องกับเราปะวะ
เรื่องเดียวกันฉายเรื่องเดียวกัน
มันมันแล้วแต่เรื่อง เขาก็แล้วแต่เรื่องไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่เขาติดไว้ข้างหน้าเลยว่ารอบนี้ฉายเรื่องนี้เรื่องเดียวกัน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขยับไว้แปลว่า
หัวมันไม่ขึ้นมาไงเมื่อกี้น่าจะให้โบนัสนั่งหน้าจะดูโบนัสสักหน่อย
เฮ้ย
แต่โบนัสไม่กลัวหรอกขนาดเล่นอย่างนี้มันยังไม่กลัวเลย
ไอ้ปังไปไหนแล้วน่ะ
เฮ้ยไปยกขา
เอาปันยกขายกขายกขาหลบ
ระวังใบไม้ระวังใบไม้
อากาศด้วยอากาศด้วย เสียงพี่พึ่งอะ
พี่พึ่งก็อ้า
ไอ้ไก่ไอ้ไก่กลัวเสียเหลี่ยมไอ้ไก่
แต่ไก่เงียบเลยนะมึง
ไอ้ไก่ไอ้ไก่กลัวเสีย
เงียบเชียร์
ไก่กัดแน่นเลยเนี่ย
เหลี่ยม นั่งขึมเลย
ดูดูดูแพ้ดูแพ้
ไก่ให้ไปดูหลานนั่นเผื่อกลับแอนแน่นเลย
เออดูแพ้
แพ้มองข้างเดียวแพ้
เออ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราพ่อพ่อ
ไอ้ปลายปังมองนะ
แพ้มองหน้าดิแพ้
แม่เตรียมจะคุยกับเขาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปลายปังดีดี
ไอ้ฟังตีนกระดกเลยฟัง
ไอ้นัทเป็นไงบ้างวะข้างหลังเงียบเว้ย
ลูกมึงอ้วกไปแล้ว
ใคร
อ้วกไปแล้วเต็มเบาะเลย
หัวคอนอยู่นะมึงเห็นไหมล่ะ
ไม่
เฮ้ยโชว์
เฮ้ย
กลัวแล้วของจริงมันยังไม่กลัวเลยของจริงมันยังขับเมื่อกี้มันยังขับ
ลงม้วนโชว์ลงม้วนเลย เออเออ
กี่นาที
จบแล้วมั้ง
ยังให้มันบุบล่าจบแล้ว
โอ้ไม่ไม่มันอยู่คนเดียว
แม่ แม่มองอะไรแม่
ประมาณสามนาทีจบแล้ว
แล้วทำไมพวกกูมันไม่น่า
จบแล้ว